สวัสดีครับ มื้อนี้มาเยี่ยมทีมงานเสี่ยแขครับ หัวหน้าไซจักเฮ็ดอีหยังครับนี่ แม่นบ่วะ โยกครับ โยกครับ ลูกพี่ เฮ็ดหยังอยู่นี่ โอ้ย ดึงของจ้องของจ้องอยู่หั่น เอาอีกแล้ว มาแล้วได้งานเลยครับ หัวหน้าไซบอกว่าให้มาดึงว่าซั่น ติดครับ ติดครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างพุ้นครับ จมเคิ่งล้อครับ โอ้ย หัวหน้าใหญ่ครับ หัวหน้าใหญ่ เอา เอา โยก โยก คลิปสองครับ หัวหน้าใหญ่จมอีกแล้ว เออ เรียบร้อยกันแนวนี้ โยกครับ โยกครับ โอ้ย บ่เกี่ยว บ่เกี่ยว โอ้ย จำแล้ว จำแล้ว จำกระโปกแล้ว แนวใดวะ เออ เอา คือปิดบ่ได้วะ <laughs> กลอีกเช่นเคยครับ หัวหน้าใหญ่บ่เมื่อยดอก ลาวว่า ส่ำนี้สบาย กิ๊บกิ๊บ ลาวว่า แต่ว่าตอนนี้สิจำกระโปกแล้วครับ บ่ฮ้อนดอกพี่ ได้อยู่ในห้องแอร์อยู่ดอก ขอนไม้อยู่ไส เอาเสาเลยวะ ขึ้นแล้วครับ
ยูทูบเบอร์อยู่แล้วเนี่ยรถ
อยู่จนเมียครับ
โอ้
เดี๋ยวไปเบิ่งแมคโครตัวครับ
อยู่จนเมียยังขึ้น
ดินมันเหนือโพด กันฝนมาตกใส่นี่พอดีเลยนะ
โคกหนองนาโคกหนองนาโมเดล
เด้อ
ติดต่อได้นะครับ พุทธา มือสา คนเดียน งานน้อยๆงานใหญ่บ่เอา
<laughs>
เป็นประท่าน
โอ้ลงไปจกกันนี่เลยวะ
ชั้นสองไปเมืองน้ำบอกว่าไปไทยน้ำบ่บ้อนไป
เอาอัน ปาดหัวสั้นเจดีเลย
ว่าหันลงไปว่าลงหันลงในบ่อมันได้เต็มเอานี่เอาไปเรียกไปเอารถคันนี้ออก กองกลางมันอยากลงไม่ได้ยัง กองกลางไม่น้ำเขาตรงหันแล้ว
พุทธาครับ คนขับแมคโครใหม่ครับ โอ้ จกเลิกอยู่ต้น กำลังขุดได้ชั้นหนึ่งแล้วครับ น้ำออกบ่อพร้อมครับ ตาน้ำกำลังไหลรัวไหลล่วงอยู่นี่ นี่ครับ ไหลส่ำท่อแตกครับ เถ้าแก่ลังย่างมาแล้วครับ คุมงานครับ คุมงาน ฮะ ซิมเบิ่งกันน่ะ มันแซ่บบ่ ฮะ บ่เข้ม เอา คือบ่ขุดเลิกกว่านี้นั่น พังแล้วนะ เอา เจ้าบ่ได้จกลวงกันเลยบ่ สิเต็มแล้วครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งขึ้นบ่อเนิร์ดๆ ครับ โอ้ย ขึ้นก่อนแล้ว ว้า แล่นแฮงแท้ อยากติดอีกว่ะ หัวหน้าใหญ่ เอาครับ เดี๋ยวรอคันสองครับ มีแล่นสองคันครับ ทีมงานนี่บ่ทัน รถดั้มบ่ทันหลายครับ รถแมคโครกะสิเป็นฮิตาชิครับ 120-3 ครับ รุ่น หรือว่ารุ่น 3 ครับ รถดั้มก็จะมีล็อกกี้กับฮีโน่ครับ สองคัน ว่าคือเดางอกงอกงอกจังซั่นนี่ เดี๋ยวไปสอบถามหัวหน้าไซครับ ว่าหันเมื่อยบ่ครับ เดี๋ยวพาไปสอบถามครับ แม่งย่างว่ายังอยู่
ปลาค่อ ผู้ใดบ่ได้กินปลาค่อใหญ่ติดต่อเสี่ยเอ็มมาเด้อ สร้างหน่วยๆ ปลาค่อใหญ่บ่อยู่
สายใหญ่ปลาค่อใหญ่ยังหลายอยู่
เออ คันสร้างน้อยๆ ปลาค่อใหญ่บ่อยู่เด้ ผู้ใดบ่ได้กินปลาค่อใหญ่ติดต่อมา ปีหน้าได้กินเลยปลาค่อใหญ่
เบ้อ เอาน้ำมาท่านบกอยู่ซั่น
เออ บ่อยู่ดอนยางมีแต่หน่วยตัวละ 2 โลอยู่ 15 ตัว
โอ้ คืออยู่ซั่น
โลอีกเศร้า
คันมันมีปลาเก่ามันก็สิใหญ่อยู่
คันสร้างบ่ใหญ่ได้ปลา คันสร้างเลิกบ่ใหญ่ได้ปลาค่อใหญ่ยังมี
เออ
คันสร้างบ่เลิกนี่บ่ได้กินดอกปลาค่อใหญ่ก็บ่ซื้อเอา
บ่ได้กินแล้ว คันเลิกแฮงก็บ่ดี ท่อบ่ถึง
แม่น ไปบ่ไปสาหน่วยใดคันบ่เลิกบ่มีปลาค่อใหญ่เลย
เออ
อย่างไรก็ 2 โล
ส่ำนั้นแล้วปลาปีนี้ น้ำมันมาช้าโพดเนาะ
น้ำย่างหน่วยตัวละ 2 โลมีหลายเลย ตัวละ 2 โล
ปลาเก่าเด้
ปลาเก่ามันก็บ่อยู่เด้ เอ็ม คันบ่ใหญ่ดี ปลามันบ่จักที่หลัง
คันล้อปลาเข็งปลาซิว ปลากระเดิดลงได้นี่เว้ย หลายโพดแล้วปลา
เอาขุดเป็นพักไว้ เจาะตาน้ำ
เอาคือไปอันบ่เฮ็ดอันธนาคารน้ำแบบเปิดไหม กะว่ายามนั้นก็เอาท่อมาใส่สูบขึ้นคือยัง
เออ เดี๋ยวดู น้ำลงไป
เออ ยามนั้นเขาก็เก็บน้ำไว้ได้เด้
เก็บด้วยอยู่
คันยามบ่มีก็เอานี่สูบขึ้นมา
อบต.
อบต. ก็มาขนดินนำครับ ขึ้นแล้ว เอา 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 เรียบร้อย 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 <laughs> ฮ่าฮ่า เกือบตาย คันนั้น 175 ครับ คันนี้เคียง 195 ครับ ฮีโน่ครับ คันนี้ขึ้นสบายสบายครับ แต่ว่าคันนั้นเล่นคาดแน่ครับ เคียงใหญ่กว่ากันครับ ต่างกัน โอเคครับ เดี๋ยวสิพาไปถามหัวหน้าไซครับ ติดหล่มว่าหันเมื่อยบ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับ ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปครับ <laughs> ฮะ